อิติปิ โส ภควา เพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้ พระผู้มีพระภาคนั้น อรหังเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทโธเป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง วิชาจรณะสัมปันโน เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ สุขโตเป็นผู้ไปแล้วด้วยดี โลกวิทู เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึก ได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า สัทธาเทวมนุษสานัง เป็นครูสอนเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายพุทโธ เป็นผู้รู้ผู้ตื่น ผู้เบิกบานด้วยธรรมภควา ติเป็นผู้มีความจำเริญ จำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ ดังนี้ พระพุทธคุณทั้งเก้านี้ ในวันนี้อาตมา ตั้งใจ ที่จะสาธยาย ให้พวกเราได้ ฟังกัน อิติปิโสภควานั้นนะ ที่ท่านแปลว่าเพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้ พระผู้มีพระภาค พระองค์นั้น เพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้นั่นแหละอิติปิ เพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้ไม่ใช่อย่างนั้นอย่างนั้นโสนี่มันเป็นคำที่ขยายเห็นว่าอย่างนี้อย่างนี้แหละ ก็พระองค์อย่างนั้นอย่างนั้น นะคำว่าโสนี่ คำว่าเพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้ ขณะนี้ เราชี้ถึงถ้าผู้ใดเข้าใจเราจะชี้ถึงได้ ถ้าเข้าใจว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นไม่ใช่ตัวตนบุคคลเราเขา พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นคือคุณธรรม แต่ที่อาตมาเคยสาธยายเสมอว่า พระพุทธเจ้าตั้งแต่ท่านมีพระชนชีพอยู่ท่านก็เคยตรัสยืนยัน ขณะมีเนื้อตัวร่างกาย ท่านก็ยังยืนยันกับพระสาวกว่าเนื้อไม่ใช่เราหนังไม่ใช่เราตถาคตหรือพระพุทธเจ้านั่นเองคำว่าตถาคตก็หมายตถาคตก็หมายถึงพระพุทธเจ้าเนื้อไม่ใช่เราหนังไม่ใช่เรา และอีกความหนึ่งที่ยืนยันชัดเจนอีกก็คือคำว่า ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเรา คำว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเรานี่ก็เป็นคำขยาย สืบเนื่องต่อออกมาอีกให้เห็นเด่นชัดว่านอกจากผู้ใดเห็นเนื้อเห็นหนังแล้วและเห็นเนื้อเห็นหนังอยู่เท่านั้น ยึดเนื้อยึดหนังอยู่เท่านั้น ก็ไม่ใช่พระพุทธเจ้าไม่ใช่ตถาคตตถาคตไม่ได้หมายเอาอย่างนั้นตถาคตหมายเอาถึงธรรมะ หรือพระพุทธเจ้าหมายเอาถึงธรรมะ เพราะเหตุอย่างใดอย่างใดนะที่ท่านบอกว่าอย่างนี้อย่างนี้ เอาตั้งแต่ต้นรากก็เพราะเหตุอย่างที่พระพุทธเจ้าท่านได้มีคุณธรรมได้มีธรรมะได้เป็นอย่างนั้นอย่างจริง ท่านมีศีลท่านมีธรรมะ ท่านทรงธรรมทรงทุกอย่างทรงวิมุตติ ถึงธรรมะขั้นศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนวิเศษ ท่านทรงอย่างนั้นจริงๆท่านมีอย่างนั้นจริงๆเพราะเหตุที่ท่านมีธรรมะอย่างนั้นแหละ ท่านจึงได้ชื่อว่า เป็นพระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น พระองค์ใด พระองค์สมณโคดม พระองค์ วิปัสสี พระองค์กัสสปะ ซึ่งเป็นชื่อของพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆเหมือนกันทั้งนั้น พระองค์ใดที่มีคุณธรรมเฉกเช่นเดียวกัน มีศีลมีสมาธิมีปัญญามีวิมุตติมีวิมุตติญาณทัศนะ สมบูรณ์พรั่งพร้อมเช่นเดียวกัน ก็เพราะเหตุอย่างนั้นแหละท่านจึงได้ชื่อว่าพระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น ใครก็ตาม ที่สามารถที่จะเอาเพราะเหตุอย่างนั้นแหละเพราะคุณธรรมอย่างนั้นทรงไว้ในตัวเราสมบูรณ์พรั่งพร้อมเหมือนอย่างพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้าเหมือนพระวีปัสสีสัมมาสัมพุทธเจ้าเหมือนพระโก โกนาคมนะ พระพุทธเจ้า เหมือนพระสิกขีพระพุทธเจ้า มีชื่ออีกเยอะอาตมาจำได้แค่นี้ก่อน จะชื่ออะไร ในนามสมมุติของท่านแต่คุณธรรมอันเดียวกันหมด ท่านมีอย่างนั้นอย่างนั้นเพราะเหตุอย่างนั้นท่านจึงได้ชื่อว่าพระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น พระองค์ใดมีพระองค์นั้นมี เพราะเหตุนั้นเพราะเหตุอย่างนั้นเนี่ยจึงเป็นพระพุทธเจ้า เพราะงั้นคุณธรรมที่ว่านี้จึงไม่สงวนลิขสิทธิ์ ใครๆก็อาจเอื้อมเอาได้ แต่ ไม่ใช่ง่ายเท่านั้นเองนะ ทีนี้เรื่องของการที่จะสร้างสมเอาบุญบารมีอย่างนี้เนี่ย มันไม่เหมือนกันกับอาตมายกตัวอย่างทางโลก เอาลาภเอายศเอาด็อกเตอร์อย่างที่ว่านี้ เพราะอย่างนั้นต้องไปแย่งชิง ไปแย่งชิงกับคนอื่น ส่วนการมาเอาคุณธรรมทางธรรมนี้ไม่แย่งชิงกับใคร แย่งชิงกับกิเลสของเรา ง่ายกว่ากันแยะ แต่ยากกว่ากันหนัก ที่บอกว่ามัน ไม่ยาก นะไม่ยาก ก็ตรงที่ว่าเราไม่ต้องไปต่อสู้แย่งชิงเหมือนกับลาภยศสรรเสริญโลกียสุขของผู้อื่น นะนี่ไม่ต้อง เพราะฉะนั้นจึงไม่มีมากคน เราไม่ต้องไปแย่งเหมือนลาภยศสรรเสริญโลกียสุข เราทำที่ตัวเรา แต่มันยากตรงที่กิเลสเราสิมากหรือน้อยทีนี้ตัวกิเลสคุณมากคุณก็สู้กันมากหน่อย ยากหนักตรงนี้อ่ะ มันไม่ยากแต่มันก็ยากนะมันไม่ยากที่ในมุมที่ชัดเจนอย่างที่อาตมาอธิบายไปแล้วแต่มันก็มายากตรงที่กิเลสเรามีมากไหม ถ้ากิเลสคุณไม่มีคุณเป็นมหาโพธิสัตว์แล้วเรียบร้อยกิเลสคุณน้อยแน่นอนคุณไม่ยากหนักเพราะคุณมีบารมีสะสมทุน สะสมความร่ำรวยทางอริยทรัพย์มามากสั่งสมโพธิญาณมาเป็นมหาโพธิสัตว์คุณก็ใกล้เคียงที่จะเป็นพระพุทธเจ้าไม่ยากนัก แต่ถ้าคุณยังไกลแสนไกลเลยแม้แต่พระโสดาพระสกิทาก็ยังไม่ได้เป็น แน่นอน ก็ยากหน่อยละ แต่ไม่เป็นไรหรอกพระพุทธเจ้าท่านไม่ได้ไป ให้คุณมาเป็นพระพุทธเจ้าหมดทุกคน ท่านมีขั้นตอนจะเรียนจบแค่นั้นจะเรียนจบแค่นี้ซึ่งจะมีประโยชน์คุณค่าต่อเราเองและต่อโลกอย่างแท้จริง เราก็จะพยายามมา สะสมเหตุอย่างนั้นอย่างนั้นที่จะเป็นขีดขั้นสำหรับเราไม่ต้องถึงขั้นพระผู้มีพระภาค แต่เป็นธรรมะอันเดียวกันกับที่พระผู้มีพระภาคท่านได้มีมาแล้วและท่านก็มาแนะนำให้ คนทั้งหลาย ประชาชนทั้งหลายพหุชนทั้งหลายจงมามีอย่างนี้ และท่านก็ยืนยันว่าผู้มีอย่างนี้เป็นผู้มีสุขอันเกษม